สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับ
อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าวันนี้วันศุกร์แล้วครับนะฮะศุกร์สัปสุดสัปดาห์ศุกร์ปลายเดือน
ใช่แล้วก็ ปลายเดือนแล้วค่ะทั้งรถติด
ครับ ครับ
ทั้งหนี้สินที่ต้องเคลียร์กัน
คำว่าหนี้สินเนี่ยต้องเน้นหนักหน่อยเพราะหลากหลายคนก็รู้สึกว่ากังวลอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรนะฮะชมรายการแล้วก็ผ่อนคลายไปเรื่อยๆค่อยๆหาช่องทางทุกอย่างนะฮะอย่าไปท้อสู้กันค่อยๆเคลียร์ปัญหากันแล้วทุกอย่างก็จะลงเอยด้วยดีนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ก็คือนับยาวไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะจริงๆเนี่ยวันจันทร์วันจันทร์ที่ถึงก็เป็นวันวิสาขบูชาด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นสัปดาห์ในส่วนของพุทธศาสนานั่นเอง แล้ววันนี้
ครับ
อาจารย์เองก็ได้รับเกียรติ
ครับช่วงห้าโมงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะนะถวายข้าวมัทุปยาตหรือว่าข้าวข้าวกวนข้าวทิพย์นั่นเอง
ข้าวทิพย์ครับ
นะคะ ที่ได้มีการเขาบอกกวนจนถึงแบบรุ่งเช้า
ครับ
เป็นวันๆเลย
ต่อเนื่องกันมาหลายวันเลยครับ
ค่ะนะวันนี้ก็เลยได้มีการถวายนะคะแด่สมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี่เอง
ครับก็เป็นมิ่งมงคลนะฮะเป็นเราเป็นคนในชีวิตของเป็นมงคลของพวกเราในครอบครัว
ค่ะ
Miracle แล้วก็เราเองนะก็บอกว่าเป็นคนคิดดีทำดีสิ่งต่างๆก็ย่อมสร้างกุศลผลบุญให้พวกเราได้มีโอกาสนะได้ทำสิ่งดีๆกันต่อเนื่องไปนะครับท่านผู้ชม
อืม นี่แหละเราบอกว่าในเรื่องราวของสิ่งดีๆก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานบุญ
ครับ ครับ
หรือว่านะคะการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากน้องๆนะอีกหลายๆชีวิตเลยที่ตอนนี้เขาบอกว่าเขารอคอยความช่วยเหลือจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะต้องบอกว่าอีกไม่นานนี้เราจะได้มีโอกาสนะได้ไปมอบอุปกรณ์การเรียนการกีฬาให้กับน้องๆที่อยู่ทางจังหวัดเลยแล้วด้วย
ครับและนั่นก็คือสิ่งที่เราเรื่องของการศึกษาเด็ก
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆ <laughs> ไม่ไม่น้อยแหละเด็กเล็กๆที่ด้อยโอกาสหรือว่าป่วยเจ็บเนี่ยโครงการเราก็ยังต่อเนื่องอยู่และโดยเฉพาะที่บอกว่าในโครงการฟื้นคืนชีวิตนะมหากุศลของ
โอ้โห อืม
Miracle Channel เราก็มีโอกาสได้ทำพิธีนะฮะในกรอบประกอบพิธีในการผูกแม่ย่านางรถซึ่งจะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเอาไปช่วยเหลือดูแลน้องๆนะที่เจาะคอที่มีปัญหาเรื่องการป่วยเจ็บซ้ำซ้อนป่วยพิการต่างๆอันนี้แหละฮะเอามาช่วยกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนที่เขามีอาการเหล่านี้เรื่องของการดูแลรักษาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากทีเดียวหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสถานที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยบางทีก็จำเป็นที่จะต้องมีการดูแลนะคะอย่างอย่าง
ครับ ใช่ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือจะร้อนมาก็ไม่ได้
ครับ
นะต้องมีการใส่ทั้งสายยางหรือแม้กระทั่งในการดูแลแบบใกล้ชิดจริงๆนะแต่พูดอาจารย์พูดถึงเรื่องของพิธีนั่นคือพิธีผูกขวัญแม่นางรถค่ะนี่ใกล้ที่จะต้องบอกว่านับเป็นวันๆเนี่ยก็ใกล้จะถึงพิธีแล้วนะคะหลายๆคนรอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันครั้งนี้แหละค่ะสำหรับพิธีผูกขวัญแม่นางในการเสริมชะตานะเสริมในเรื่องราวของรถราด้วยเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ไปชมภาพนี้ดีกว่านะว่าพิธีผูกขวัญแม่นางนะเรามีสปอตให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยชมเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับเชิญครับ
นับวันรอได้เลยค่ะนะเห็นบรรยากาศแบบนี้นั่นคือภาพเมื่อหลายปีก่อนและเป็นแค่สปอตบางส่วนเท่านั้น
นะครับ ครับ ครับแล้วโดยเฉพาะหลากหลายท่านเนี่ยเอ๊ะรอคอยเดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วค่อยจองตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยร้อยที่ที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสได้นำรถเข้ามาจอดนะฮะจะได้ทำพิธีเสริมสิริชะตานะขออภัยฮะทำพิธีนะเสริมนะแม่ยานางรถนะที่จะได้สร้างกุศลบุญใหญ่เพราะเราเนี่ยมีโอกาสได้ครอบครูแล้วรถราที่ใช้เนี่ยก็ต้องมีการไหว้สักการะเทวดาที่คุ้มครองปกปักรักษาเราจะได้คิดดีทำดีไม่พอก็จะได้นำทานที่เกิดขึ้นจากผู้ชมทางบ้านแฟนรายการเนี่ยมาร่วมกุศลกันเราจะช่วยเหลือในโครงการฟื้นชีวิตอีกครั้งนึงครับ
อืม อืม ค่ะ นะก็สำหรับใครที่ตั้งใจนะว่าอยากจะมาเจอเจอกันนำรถรางนะคะมาผูกขวัญแม่นางรถนะคะต้องรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันนะคะซึ่งกิจกรรมนี้พิธีนี้จะเกิดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายนเหมือนจะนานแต่จริงๆนับวันรอได้เลยค่ะเพราะอีกไม่กี่วันแน่นอนเพราะว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยคือเราอาจจะต้องปิดโครงการจริงๆตอนนี้เหลือไม่มากแล้วรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะนอกจากนี้นะคะครั้งนี้นะคะทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญมาเราก็จะนำไปช่วยในโครงการของ Miracle มหากุศลคืนชีวิตนั่นเองแล้วในส่วนของวัตถุมงคลนะอย่างที่ได้บอกไปว่าคุ้มมากคุ้มค่าจริงๆมาครั้งนี้เนี่ยถึงเก้าอย่างด้วยกันที่อาจารย์จะมอบให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมีการไปทำพิธีด้วยนะจะได้นำพิธีในการเขาเรียกเป็นการเริ่มเริ่มต้นกันก่อนเลยนะแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามก็จะนำไปทำพิธีกันก่อน
ครับ ครับ ครับใช่ครับก็คือ
นะอันนี้ก็ฝาก
วัตถุมงคลเนี่ยถือว่ามีความคุ้มค่าแล้วครับเพราะว่าที่ผมได้เตรียมมาเนี่ยฮะมาผ่านพิธีกรรมไปใหญ่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนท่านผู้ชมเนี่ยที่มีโอกาสได้นำน้องกุมารหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นไซส์ก็ดี
ค่ะ
หรือรูปหล่อองค์เหมือนเทพนะที่ท่านนะอยากจะให้เข้าพิธีกรรมในครั้งนี้ก็เรียนเชิญเชิญ รบกวนโทรมาลงทะเบียนด้วยนะครับโทรมาลงทะเบียนเพราะท่านจะต้องมีศีลกำนันครูด้วยกันนะนำอุปกรณ์การศึกษา
อืม ค่ะ
หรืออุปกรณ์การกีฬา ให้กับสร้างทานให้กับน้องก่อนนะแล้วก็มามอบไปผมผมก็จะทำหน้าที่
อืม
สืบต่อไปให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยแหละฮะ
นี่
นะโฉมหน้า
ด้านหน้านี้ นั่นคือ อ่า ของเขาเรียกวัตถุมงคล
ครับ
นะคะ เก้า อย่างที่จะมอบให้
ก็มี
มีทั้งย่าม
ครับนะ
ด้านหน้าก็เป็นพระพุทธปาฏิหาริย์
ครับ
สายมงคลนะคะ
นะ
มีแก้วโป่งขามใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็มี
ครับพระพิฆเนศนะครับ
พระพิฆเนศ
ใช่ครับ
นะมีอาถาแล้วก็รวมไปถึงยันบรมครูพระพิราบด้วยนะคะ
แล้วก็พระปิดตามหาลาภหลวงพ่อฟูที่เราไปสร้างพระอุโบสถกันนะฮะซึ่งซึ่งแค่เฉพาะมูลค่าพระนี่ก็คุ้มค่าแล้วแต่ที่อยากให้เพราะว่าเป็นศีลกำนันนะเป็นของขวัญนะที่ท่านได้รับไปจากครูบาอาจารย์แล้วก็เอาไปเสริมใส่ย่ามเนี่ยย่ามที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นย่ามนะฮะมีรูปพระมหาจอมราชันซึ่งไม่มีใครเหมือนและเหมือนใคร
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ทำเฉพาะนะรถที่มาลงทะเบียนเท่านั้นเองฉะนั้นกิ้งก้างโทรสอบถามเข้ามาตามหมายเลขเบอร์โทรนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม นะ สองหมายเลขนี้เท่านั้นนะคะ ในการโทรเข้ามาลงทะเบียนพิธีผูกขวัญแม่ย่านางรถนะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด นะคะ และเมื่อเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเมื่อสักครู่ได้ชมสปอตเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ว่าบางท่านที่เป็นแฟนรายการใหม่ๆ บางคนอันนี้ไม่เคยได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีผูกขวัญแม่นางรถเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปชมภาพกันว่าพิธีผูกขวัญแม่นางนั้นเป็นอย่างไรบ้างและรถราเป็นอย่างไร
ครับ
พิธีเข้มขลังขนาดไหนนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้นี่เข้มขลังมากด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมภาพวิทยากันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ เชิญครับ
จะมาลงให้ทุกคันเลยครับฉะนั้นช้าแต่ดีไปเอากลับคืนมาครับ มันไม่มีทาง เดินทางด้วยปัจจัยตัวเองนะฮะเพื่อมาจริงๆนะมาจุดประสงค์ในการสวดเสริมขอกล้วยปิ้งยังลดราคาให้เลยดีใจนะฮะที่อยู่หัตถจิตเนี่ยยังไงกล้วยปิ้งก็เป็นเพื่อนรักของเรา แล้วทางมือข่าวนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับแนะนำเลยนะครับว่าใน ขายขาวใส่ นี่เหรียญสิบเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทก็ได้เห็นไหมครับสามเหรียญสี่เหรียญอ่ะนี่เหรียญหนึ่งไม่มีให้ฟรีอ่ะพี่หมวยบอกไปเถอะพี่ไม่รับนะครับ พี่หมวยคือ นี่นี่เดี๋ยวนะฮะ เขามีกันละ อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับเขาทยอยมา ไหนใครเอาเลยครับวันนี้เป็นวันที่ พรนโตสมาคบารมีคงคง อำนาจของเบียนรถของข้าพเจ้า เอาพังก่อน เป็นผู้ครอบครอง ด้วยกรรมสิทธิ์ ด้วยเถิด หาก ประกาศในกรณี สาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนะมามิสีมกรคมครุมังคาชานามินาคุโลลาติกัมมานาคุโลจาติกัมสังฆคารวตาเอยะเทวาบุญญาโตจาราชนังวาทินังวาทินังวา นิสินังวาไทยังนังวารติวาทีวังวาสัพพาตังละคันตุมหา
เที่ยงเก้านาทีจะมาแจกบริเวณตรงนี้ ถามว่าเสียเงินไหมไม่เสียครับให้ฟรีๆแต่ถ้าเกิดว่าจิตศรัทธาอุ้ยศรัทธาอาจารย์ถา
ท่วมบ่อย
นะ มอบให้วัดส่วนหนึ่งแล้วถ้าอยากทำบุญเหลือแค่สองหมื่นเองเพราะว่าเผื่อเวลาคนป่วยเจ็บจะได้ช่วยเขาผมไม่เคยได้ผมบิวจะฝากขอมอบให้ครับ เพื่อนกัน คนผู้พิการจะได้สถาน อ่าอย่าลืมเดินตรงมือผมนะครับ พยายามปักตรงกลางนิดหนึ่งนะเดี๋ยว เลื่อน ชยะชยะวิราโมวิรัตนังเท ตาโพวิรัตนังสติมาสตังมิอุมามะแม่นาง อ่า ตา ยะ อายะ โมพุทธายะนามปะทะจะภะกสะเอหิปัตวีคงคาเอหิเตโชนารายะสัมปสิทธิเม เม วีระ นะสัมพุทโธอุอา
เมตตาสังฆังรัตนะสวปิสังฆังเมตตาเมตตาเมตนามะกรณี ยะสิทธิราโภ ชายเห็นชายน่ารักที่สุดในโลกไม่เอา โอมะตังต่อลิน ลินต่อลังหนุกผล เบิกพระชยมงคลจงเปิดทางเปิดทิศสวาหะโอมพุทธังเมตตานะชา พี่เดินไปขอรับข้างนะพี่ บอย ดวงจะได้เกิดจะได้ขึ้นทุกโศกโรคภัยระวังไว้หายแล้วไม่เป็นไรไม่อยู่ไม่ การจะ ถอยหลังได้ มีกำลังใจถึงตามข้าพเจ้าขอเชิญเทศ ไม่ถอดรองเท้า ลาโภ ทิลาโภ ยะเตชยะสิทธิลาโภสัพพะเตโลกยังอันนี้ข้างนี้ เมสัพพเทจันรัตนะสวปิสวะหะโอพุทธังสวะหะ โอพุทธังสัพพะเตโลกยังอัปปะเตสังฆังเมสัพพเตโลกยัง
หายปวดหัว
ว่ายังมีแล้วใช่ไหมมีแล้วจะไม่มีต่อไป เออนั่นสิ อันนี้ด้วยแบบอันนี้ด้วย แป้งมา โอมปลุกกูจะปลุกอัคระกูจะเดินด้วยมุนตากูจะเดินด้วยพระคาถาพระเรกานิการิเทราพระสิทธิรักษาเอหิจิตเตนะสัมปยุตโตอุอาอาโอมปลุกรักษาปลุกหน้าปลุกหลังปลุกเนื้อปลุกหนังกันตัวกันตังกันนะโมพุทธายะกันโจ พระธรรมังรักษาสังฆังรักษาหมดหนี้หมดทุกข์ โอ้ไม่น่าเสียตีนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอมพุทธังสะบัดโศกโอมพระธรรมังสะบัดโชคสังฆังสะบัดชัยชัยยะราโภรถคันนี้อย่าเก็บไว้นานนะ ครบสองปีแล้วก็จะลงนะ อายะสัพพะเทโลกยังกลับไปได้รถใหม่แล้วนะโมพุทธายะสัพพะเทโลกยังอัครายันทัง นะโมเทสัพพะเทแกรัตนะเก้า ทายะพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษารักษาด้วยเตโชธาตุ เนี่ยรอยที่เป็นท่านผู้ชมมาแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปสวาหะโอมพุทธังสวาโหมพุทธังปฏิโลมอนุกัมปังอุปาทายะ ทรัพย์ต่อติด
อ่าคือพี่ก็ไม่เคยเห็นพิธีแบบนี้นะคะ คือว่าใจก็อยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหน แล้วพิธีเป็นยังไงนะคะเพราะพี่ก็อายุมากแล้วก็ไม่เคยเห็นพิธีแบบนี้ก็เลยสนใจ
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าไม่ได้เคยทำพิธี ผูกขวัญหรือรับขวัญอะไรมาก่อนเลย
แล้วมีความเชื่ออะไรในการทำพิธีวันนี้คะ
ก็เชื่อค่ะเชื่อว่าจะเดินทางไปไหนปลอดภัยค่ะ
เพิ่งดูครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเสร็จแล้วเห็นอาจารย์แล้วก็ รู้สึกก็น่าสนใจ มีความน่าศรัทธาก็เลย มาเข้าร่วมพิธีครับ
อาจารย์เขาก็ทักมาเรื่องว่าจะเกิด อุบัติเหตุทางรถอะค่ะให้ระวังในช่วงนี้พอไม่ถึงสามวันนะคะก็เกิดอุบัติเหตุถอยรถชนพี่ชายตัวเองหน้าบ้านเลยค่ะอืมก็กันแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะคือแต่ว่ารถมันหลุดกันชนหลุดค่ะค่ะ
ต้องถามคุณอาเลยพิเศษมากเลยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นคันเดียวในการผูกขวัญขวัญแม่นางวันนี้เลยทำไมถึงเอามอเตอร์ไซค์มาเข้าร่วมคะ
อ๋อเพราะว่ารถคันนี้ให้คุณกับเรามากเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ สามเจ็ด แล้วตอนนี้ก็หลายปีแล้ว แล้วเอาไปเรียนหนังสือแล้วก็ลูกสาวก็มาที่อยุธยาตอนนี้หลานก็เอามาเป็นรถพ่วงขายของก็อยากให้ให้รถเนี่ย ขายของดีๆเคยหลานนี่เคยเห็นแม่ยานางนางรถ ที่เขาเคยทำตกคลองมาแต่เขาไม่ตกคลอง ก็บอกเออก็ดีแล้วก็หลังไหนมันจะเก่าจะแก่ยังไงก็ มารับฝันเพราะอันนี้มัน นานแล้วก็ถึงบอกว่า วันนี้วันดีก็ต้องมามารับฝันเพราะจองมานานแล้วจองมาก็บอกให้หลานมาขับมาแล้วก็คันหนึ่งคือไอ้ทะเบียนกทศ หนึ่งสองหนึ่งซึ่งก็มาสองคันวันนี้ ก็เลย
รถคันนี้ไม่เคยทำพิธีเกี่ยวกับแม่นางอะไรมาก่อน
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย ก็วันนี้มารับฝันถือว่าเป็นโอกาสดี ถึงว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็อยากจะนั่น บอกก็ว่าเพราะว่าแต่เรื่องรถพ่วงก็ต้องไปถอดมาไปถอดมาแล้วก็มามานั่น
ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะโชคดีของครอบครัวแล้วก็โชคดีของรถ <chuckles>
เป็นจังหวะที่ดีพอซื้อรถมาก็ได้เจอพิธีก็น่าจะ
มีมีพิธี อย่างนี้ให้ให้เราและครอบครัว ได้ได้เคารพศรัทธาท่านด้วย
บอกว่าคือดีใจมากปลื้มใจจนน้ำตาจะไหลอ่ะ
ปลื้มใจว่า
บอกไม่เคยเข้าพิธีนี้นะง่าย แต่ดีใจมาก
แล้วทำพิธีแล้วเราเรารู้สึกว่ารถคันนี้จะเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่า มั่นใจและจะปลอดภัยอะค่ะ
มันจะให้โชคให้ลาภอะค่ะจะให้โชคให้ลาภเรา ถ้าถ้าได้รถใหม่ก็จะไม่เปลี่ยนคันนี้ค่ะรัก
ที่ได้ก็ดีเนี่ย
นั่นแหละครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะบรรยากาศ
โอ้โห ครับ
คือต้องบอกบรรยากาศในส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆเนี่ยวันที่ไปเนี่ยคนตั้งแต่เช้าตรู่
ใช่
จนจนแบบจนหัวค่ำเลย
โอ้โหเห็นแล้วน่าปลาบปลื้มยินดีนะแล้วเราได้นำเงินทั้งหมดนะเอาไปสร้างพระวิหารจอมราชันแต่ครั้งนี้นะพิเศษเลยว่าเราจะมีช้างแล้วก็จะมีประกำช้างบนหลังช้างนะครับมองแบบโคจกุฎด้วยเอาไว้บนหลังช้างให้ช้างเนี่ยปะน้ำพุทธมนต์ที่มาจากอัคระเตโชธาตุคูหฐานได้ทำแล้วก็อ่าคือว่าปะพรมไปทั่วรถนะรถลาจะได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม คือรถทุกคันที่จอดไว้เป็นแถวเลย
อยู่เย็นเป็นสุขนะฮะลูกช้างไปที่ไหนก็ได้มีความเมตตามีอำนาจบารมีแล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ
อา ค่ะ
ปีนี้ไม่เหมือนแล้วก็ผมรับรองว่าท่านเห็นแล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าพิธีเข้มขลังมากๆครับกับพิธีนี้นะครับผูกขวัญแม่ยานางรถครับ
อืม เนี่ยต้องบอกว่ารถราก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวเราไปไหนมาไหนก็ต้องขับไปทำงานบ้างนะออกต่างจังหวัดบ้างฉะนั้นเนี่ยต้องนำรถมา ทำพิธีผูกขวัญแม่นางรถและการเสริมสิริมงคลด้วย
ครบปีแล้ว คือปีเนี่ยนะฮะปกติก็ผูกครั้งนี้ก็จบจากของเราเนี่ยเสริมสิริมงคลเนี่ยให้มีการเตือนสติแล้วก็ให้สร้างบารมีกันทุกๆปี
ค่ะ อืม
รถเขาจะได้บุญบารมีเทวดาคุ้มครองแล้วท่านทำบุญทำบารมีแล้วนะถึงปีก็มาเจอมาเจอกันทำสักครั้งหนึ่งแล้วปีนี้เราเพิ่งจัดทำแค่นั้นเอง
ค่ะ
ฉะนั้นเชิญนะท่านผู้ชมนะฮะที่มีโอกาสมาก็รีบโทรเข้ามากันครับ
จ้ะเอาละนะคะแต่ว่าก่อนที่จะถึงพิธีผูกขวัญแม่ย่านางรถสัปดาห์นี้นะคะใครที่อยากจะไปร่วมบุญกับอาจารย์นี้ต้องบอกว่ามีถึงสองที่ด้วยกันนะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นการนะคะสร้างบารมีในพิธีมหามงคลค่ะเททองหล่อพระประธานองค์ใหญ่
ครับ
หน้าตักหกสิบเก้านิ้วนะคะเป็นพระปางนาคปลกก็ที่ครั้งนี้ก็จัดขึ้นนะคะอยู่ที่วัดเขาแร่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเก้านาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งนะคะใครอยากจะมาร่วมทำพิธีเสริมสืบชะตา
ใหญ่มากครับ ครับ
วันนั้นอาจารย์ก็จะทำพิธีเสริมสืบชะตาให้ด้วย
คือในช่วงเช้าเนี่ยน้องมวยนะฮะเริ่มต้นแต่เก้าโมงเป็นต้นไปก็มีการ ถวายภัตตาหารเช้านะฮะในช่วงเช้าและหลังจากนั้นก็เป็นพิธีทางที่ผมได้เสริมสืบชะตาให้กับที่วัดนี้นะครับเพื่อเอาเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปหล่อหลอมพระไปถวายพระที่นั่นแล้วพอช่วงบ่าย
ค่ะ อืม จ้ะ
ช่วงบ่ายเนี่ยนะเวลาสิบสามขออภัยประมาณสามโมงเศษๆเนี่ยสิบห้านาฬิกานะเป็นต้นไปก็จะมีการพิธีเททองหล่อพระใหญ่นะฮะหล่อพระประธานองค์ใหญ่เนี่ยที่หน้าตักหกสิบเก้านิ้วปางนาคปกฉะนั้นแล้วนะนาคปกนี้ก็เปรียบเสมือนการให้โชคให้ลาภให้พรปกป้องเสริมบารมีนะฮะชนะภัยพานทั้งปวงฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือปรารถนาที่จะร่วมกิจกรรมเป็นมหากุศลใหญ่ก็ไปที่วัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม นะก็ไปเจอเจอกันได้นะคะวันอาทิตย์นี้นะคะที่จันทบุรีแล้วก็วันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะซึ่งถือว่าเป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะคะก็สำหรับใครๆที่มีโอกาสได้หยุดกันมาร่วมงานบุญร่วมกันอีกหนึ่งงานค่ะเป็นพิธีสมโภชนะคะพระพุทธชยันตีเมตตาทันใจโลกนาถที่วัดดงตาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอันนี้ก็เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับไปร่วมกัน
นะไปร่วมบุญกันกับอาจารย์ด้วยนะก็สำหรับใครที่จะเดินทางไปถึงสองที่ทั้งจันทบุรีแล้วก็ที่สุพรรณบุรีแล้วก็นอกจากนี้
ใช่ครับ สุพรรณบุรี ครับ
วัตถุมงคลทั้งเก้าอย่าง
ใช่
ก็จะนำเข้าร่วมพิธีนั่นเอง
นะถือถือว่าสองวาระเข้มข้นนะครับเนี่ยพิธีกรรมใหญ่ที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะรับรู้รับทราบแล้วก็สร้างบารมีร่วมพอร่วมเสร็จแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลไปฉะนั้นอย่าช้าเลยโทรมาสอบถามกิ้งก้างโทรเข้ามาท่านก็ได้รับวัตถุมงคลที่ชุดที่ผมจะมอบให้ท่านผู้ชมแล้วครับ
อืม ค่ะ จ้ะเอาละนะคะแล้วก็สำหรับใครที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวนะคะรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นในวันนี้นะคะพิมพ์
ครับ
เอช เจ ตามด้วยนะชื่อนามสกุลรวมไปถึงคำถามค่ะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะในส่วนของพิธีผูกขวัญแม่นางรถเนี่ยเราจะนำเงินทั้งหมด
ครับ
นะไปช่วยในโครงการของมิราเคิลมหากุศลคืนชีวิตก็ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้เราได้มีโอกาสนะคะได้คืนชีวิตไปให้หลายต่อหลายครอบครัวโดยเฉพาะรอบปีนี้
ครับ ใช่
เป็นน้องๆเป็นคือต้องบอกเป็นเด็กตั้งแต่แรกเกิดก็มี
ครับ
อ่า ประมาณสักหนึ่งขวบก็มีที่มีอาการที่เป็นอาการผิดปกติในระบบด้าน
ครับ
อ่า ทั้งสมอง แล้วก็รวมไปถึงระบบหายใจนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายชีวิตเขารอคอยไม่ได้
ครับ บาง บางคนก็ป่วยในท้องก็มีนะฮะพอมีปัญหาเรื่องน้ำคร่ำพอเจาะน้ำคร่ำหรือว่ามีปัญหาทางนั้นแล้วออกมามีปัญหา
ค่ะ อืม
คุณแม่บางคนก็ทำใจว่าลูกต้องป่วยอย่างนี้พอดูแลรักษากันไปโอ้ไม่ไหวแล้วบางคนมีร้านหมดร้านเลย
อืม ค่ะ
ต้องประเภทว่าต้องออกจากงานมาดูแลกัน
ใช
ฉะนั้นลำบากมากแล้วไม่ใช่มีแค่ครอบครัวสองครอบครัวนะณปัจจุบันเนี้ยนะสี่สิบกว่าครอบครัวที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะ ซึ่งในช่วงหน้านะคะ เราจะได้มีโอกาสได้ชมภาพบรรยากาศนะคะ ครั้งหนึ่งที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่
ครับ
นะ ช่วยเหลือครอบครัวของน้องซันนะคะ ว่าณตอนนั้นเนี่ยน้องเองก็มีอาการป่วยด้วย แล้วก็
ครับ
คุณแม่เองก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้มาเห็นภาพบรรยากาศ แล้วก็รวมไปถึงได้พูดคุยคุณแม่กันด้วยพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผม